ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เหลือเพียงแค่ 4 นัดตามอยู่ 8 แต้มทีมชนาธิปกับปาฏิหาริย์ 0.01% โดยกันนี้เผลอแป๊บเดียวศึกเจลีก 2022 ที่ประเทศญี่ปุ่นลีกลูกหนังอันดับหนึ่งของทวีปเอเชียที่งานนี้เสิร์ฟความมันนะฮะที่ช่องสยามสปอร์ตให้แฟนบอลไทยได้รับชมตลอดทั้งฤดูกาลเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายก็จะรู้ผลแพ้ชนะกันแล้วว่าทีมใดสมหวังเข้าป้ายนั่งบัลลังก์แชมป์ลีกแดนอาทิตย์อุทัยและทีมใดผิดหวังร่วงหล่นสู่ลีกพับรองโดยกันนี้หลังผ่านพ้นไปในเกมสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียนตามตรงนะว่าโอกาสที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ที่มีเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์กัปตันทีมชาติไทยค้าแข้งอยู่นั้นแทบจะหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์เจลีกคนนี้เอาไว้ได้ด้วยเหตุผลทางลูกหนังที่อธิบายตามหลักการและก็เหตุผลได้นะว่าเหลือโปรแกรม4นัดสุดท้ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีทั้งหมด62แต้มทิ้งห่างทีมของเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่มีอยู่ทั้งหมด54แต้มถึง8คะแนนซึ่งมารินอสขอเพียงแค่5แต้มก็จะเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการทันทีโดยนั่นเท่ากับว่าโปรแกรมที่เหลือ4นัดนอกเหนือจากฟรอนตาเล่แล้วต้องเก็บชัยชนะรวดแล้วยังต้องแช่งให้มารินอสสะดุดแพ้3ทั้งหมด4นัดอีก ซึ่งทางทฤษฎีนั้นมันเป็นไปได้หมดอยู่แล้วแต่ทางปฏิบัติมันมีเพียงแค่ 0.01% เท่านั้นที่มารินอสจะแพ้ไปถึง3ใน4เกมสุดท้ายนี้โดยนัดสุดท้ายของมารินอสเล่นในบ้านถึง3นัดติดต่อกันจากนี้ไปประกอบไปด้วยวันที่8ตุลาคมพบกัมบะโอซาก้าวันที่12ตุลาคมพบจูบิโรอิวาตะวันที่19ตุลาคมพบอุระวะเรดไดมอนด์และก็ปิดท้ายวันที่5พฤศจิกายนบุกไปเยือนวิสเซลโกเบเช่นเดียวกับฟอนตาเล่ที่จะลงเล่นในรังของตนเอง3นัดติดต่อกันต่อจากนี้ประกอบไปด้วยวันที่8ตุลาคมพบชิมิสึเอสเพาวันที่12ตุลาคมพบเกียวโตซังงะวันที่19ตุลาคมพบวิสเซลโกเบและส่งท้ายวันที่5พฤศจิกายนบุกไปเยือน FC โตเกียวบวกกับฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงโดยฟอนตาเล่3นัดหลังสุดนั้นไร้ชัยชนะส่วนมารินอสกลับมาฟอร์มกระฉูดไม่แพ้ใคร6เกมติดต่อกันแล้วคู่นี้แทบจะรู้แล้วว่ามันยากมากจริงๆที่ทีมของเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์จะกลับมาแซงหน้ามารินอสเป็นแชมป์เจลีก 2022 แบบพลิกความคาดหมายในครั้งนี้และอย่าลืมนะว่ายังมีอีกทีมอันดับ3ที่มีแต้มเท่ากับทางฟอนตาเล่อีกด้วยนั่นคือซานฟรานเช่ฮิโรชิมาที่ผลงานช่วงหลังก็ดีมากๆไม่แพ้ใครมาแล้ว4นัดติดต่อกันเผลอๆหากฟอนตาเล่สะดุดในช่วง4เกมนี้นอกเหนือจากเสียแชมป์เจลีกให้มารินอสแล้วอาจตกลงมาจบอันดับที่3ต้องลงไปเล่นรอบเพย์ออฟศึก AFC แชมเปี้ยนลีกก็เป็นได้ งานนี้อยู่ที่ตัวของโทรุโอนิกิเฮดโค้ชใหญ่ที่ต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะ หากรู้ว่าเสียแชมป์แน่นอน ก็ควรโฟกัสจบเป็นรองแชมป์ให้จงได้ เพื่อจะไม่ต้องไปเสียเวลาลงเตะเพลย์ออฟของเวทีสโมสรเอเชีย แต่หากอยากจับปลาสองมือ ระวังอาจจะเสียแชมป์และก็ตั๋ว ACL รอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติ จะบอกให้เลยนะในครั้งนี้ ส่วนแฟนบอลไทยณเวลานี้นะฮะก็ต้องลุ้นกันให้ชนาธิปสรงกระสินธ์หายเจ็บไวๆกลับมาฟิตเต็มร้อย มีส่วนช่วยทีมลงเล่นช่วงท้ายฤดูกาลรวมไปถึงแมตช์พิเศษเจลีกอาเซียนชาเลนจ์ 2022 ที่แผ่นดินสยามเมืองยิ้ม ในการดวลกับ BG ปทุม วันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนอีกด้วยในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร อนาคตของเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์คนนี้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เดอะตุ๊กนะฮะร่วมแถลงข่าวเซ็นแข้งดาวรุ่งจากโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนประธานยุทธศาสตร์สโมสรดรากอนปทุมวันกาญจนบุรี FC ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวเซ็นสัญญานักเตะเยาวชนโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ชุดแชมป์เยาวชนแห่งชาติล่าสุดพร้อมด้วยอาจารย์ต้อมวิทาวราศักดิ์อุปถัมภ์นรากรประธานเทคนิคคุณพลกฤษกล้ำเครือประธานสโมสรดรากอนปทุมวันกาญจนบุรี FC โดยมีคุณสมพงษ์พงษ์วิทยาพานุและก็คุณสมเกียรติพงษ์วิทยาพานุตัวแทนจากทางเครือโลเฮงม่ง LMH Group ร่วมแถลงข่าวพร้อมกับโค้ชกอล์ฟเป็นผู้ประสานงานเตรียมความพร้อมคัดเลือกจำนวน 8 คนและได้รับการสัญญาเป็นนักเตะฝึกหัดสโมสรเพื่อรองรับการเป็นกำลังหลักของการเล่นชุดใหญ่ในอนาคตตามแนวทางสโมสรสร้างโอกาสให้เยาวชนในจังหวัดกาญจนบุรีพัฒนาฟุตบอลตั้งแต่รากฐานเพื่อรองรับการแข่งขันพัฒนาทีมสู่ลีกสูงสุดในอนาคตพร้อมกับพ่อแม่ผู้ปกครองมาร่วมกันถ่ายรูปและก็เป็นสักขีพยานกับเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตศูนย์หน้าตำนานทีมชาติไทยณสนามฟุตบอลในร่มฐานบิ๊กวิงในครั้งนี้เอานะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันอนาคตของทีมชาติไทยอนาคตอันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เจาะ4 ชอพาชลบุรี FC โลดแล่นไปไกลนะ โดย 7 นัด 18 คะแนนพร้อมกับยึดตำแหน่งจ่าฝูงได้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกันแล้วแถมยังไม่มีท่าทีว่าจะสะดุดง่ายๆอีกครั้งโดยผู้เล่นในทีมมีค่าเฉลี่ยอายุน้อยที่สุดเป็นลำดับที่ 2 ของลีกและนี่คือ 4 ชอที่พาฉลามชลโลดแล่นไปไกลเริ่มจากที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันชอแรกนะฮะชื่นชอบโดยจังหวัดชลบุรีเป็นเมืองกีฬาที่ผู้คนท้องถิ่นแทบทุกคนหรือว่าหลังคาเรือนนั้นสนใจในเรื่องของการแข่งขันโดยเฉพาะฟุตบอลที่เปรียบเสมือนลมหายใจของพวกเขาไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเหตุใดชลบุรี FC จึงเป็นสโมสรแรกที่ขึ้นชื่อนะว่าจะเป็นผู้จุดประกายให้กับวงการลูกหนังไทยในยุคแรก โดยชาวชลบุรีมีส่วนผลักดันฟุตบอลไทยในช่วงตั้งไข่กับการเข้ามาเชียร์ทีมรักของตนเองกันเต็มความจุในสนาม ซึ่งภาพที่ออกมาทั้งสื่อต่างๆทำให้เกิดกระแสศรัทธาขึ้นมาอีกครั้งพอเห็นภาพการเข้าไปให้กำลังใจนักเตะกันอย่างล้นหลามในสนามแข่งขันได้ถูกแพร่ออกไปมันเลยเกิดความรู้สึกท้องถิ่นนิยมขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งสโมสรฟุตบอลนี่แหละครับที่สามารถยึดโยงผู้คนในจังหวัดให้หันมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และความเชื่อในลักษณะนี้ได้ถูกกระจายออกไปตามจังหวัดต่างๆในเวลาต่อมา ซึ่งจริงๆแล้วชาวชลบุรีไม่ได้เพียงแค่ชื่นชอบฟุตบอลหากแต่พวกเขารักในกีฬาประเภทนี้เอาเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่ามันจึงสะท้อนไปถึงสโมสรที่พยายามตอบสนองกองเชียร์ของตนเองโดยการทำผลงานตรงนี้ให้ดีที่สุดนะ ต่อมาช้อนที่ 2 ก็จะเป็นเชื่อมั่นนะฮะ โดยสะสมพบประเสริฐอาจจะไม่ใช่เฮดโค้ชที่มีโปรไฟล์เลิศหรู เขามีเพียงแค่แชมป์ลีกคัพปี 2009 และก็ FA คัพปี 2010 กับการท่าเรือ FC เพียง 2 ใบมาประดับบารมีเท่านั้นทว่ากุนซือคนนี้เป็นคนที่ทำงานร่วมกับนักเตะอายุน้อยได้อย่างไหลลื่น ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่โค้ชเตี้ยเคยคุมทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี 16 ปี และก็ 19 ปีมาก่อนแล้ว มันจึงทำให้เขานั้นรู้จากวิธีการปลุกปั้นดินสู่ดวงดาวโดยที่กองทัพช้างศึกยุค 90 เข้ามารับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ของฉลามชลเมื่อปี 2019 และห่วงเวลานั้นผลงานของทีมก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอมากมายสักเท่าไหร่นัก เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ฤดูกาล 2020 ชลบุรีใช้ผู้เล่นจากอะคาเดมี่เป็นหลัก มีอันต้องหล่นไปอยู่ในท้ายตารางคะแนน โดยการมีเพียงแค่ 32 แต้มเท่านั้น ซึ่งถือว่าเกือบจะน้อยที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรเลยทีเดียว ดูแม้สถานการณ์ในครั้งนี้จะหม่นหมองทว่าฝ่ายบริหารของทีมก็ยังออกมาพูดต่อผ่านสื่ออยู่บ่อยครั้ง ว่าเขาเชื่อมั่นในตัวกุนซือคนนี้ และเก้าอี้ของโค้ชเตี้ยก็คงยังแข็งแรงมั่นคงตลอดไปวันเวลาผ่านไปและมาถึงปัจจุบันสะสมได้สั่งสมประสบการณ์ให้กับลูกทีมของตนเอง จนเวลานี้หลายคนเติบใหญ่มั่นคง โดยผลงานที่ออกมานั้นก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่าแนวทางที่พวกเขายึดมั่นมาโดยตลอดมาสู่ทางแล้ว แม้จะต้องเผชิญหน้ากับระบบทุนนิยมที่ผู้มีเงินหนาย่อมได้เปรียบกว่าผู้ที่มีทรัพย์สินบางตาทว่าชลบุรีก็พร้อมจะยืนหยัดต่อสู้กับสิ่งที่ตนเองเชื่อมั่นมาโดยตลอดนะ และต่อมาข้อที่ 3 เชี่ยวชาญ ชลบุรีเป็นสโมสรเรื่องชื่อลือชาในเรื่องของการปั้นนักเตะสู่ทีมชาติไทยอยู่แล้ว ผู้เล่นหลายคนหลายรายการเนี่ยผ่านการเจรไนและก็เฝ้าฟูมฟักจนกลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตนเองได้รวมไปถึงครอบครัวได้ ไม่ว่าจะเป็นจตุรพงษ์ทองสุข นเรศสุขงาม พิภพอ่อนโม สินทวีชัยหทัยรัตนกุล สุรัตน์สุรี สุขะ เอกพันธ์อินทเสนณัฐพงษ์สมณะ เกียรติประวุฒิ สายแวว ชลทิศ จันทคาม อดุลระโส และก็อาทิตย์สุนทรพิษอยู่ในทำเนียบทัพช้างศึกรุ่นก่อนเลยนะ และสุดท้าย 4. ชาญฉลาด คงปฏิเสธไม่ได้ว่าฟุตบอลไทยยุคปัจจุบันนักเตะต่างชาติคือข้อแตกต่างที่สามารถชี้วัดผลการแข่งขันได้ โดยความสำเร็จของกลุ่มที่เคยฟาดแชมป์ไทยลีกและตั้งแต่ชลบุรี FC เมืองทอง บุรีรัมย์ เชียงราย และก็บีจีปทุม คือการที่พวกเขามีผู้เล่นนำเข้าฝีเท้าดีอยู่ในทีม โดยปี 2007 ฉลามชลมีโคเน่ โมฮัมเหม็ดเป็นตัวชูโรง ปี 2011 ปราสาทสายฟ้ามาพร้อมกับดูโอผิวสี ฟรองโอองซ่า และก็ฟรองอาเซียมปง กับฟอร์มอันร้อนแรงเกินห้ามใจ 2012 กิเลนพยองใช้มาริโอยูรอฟสกี้เป็นผู้สร้างปรากฏการณ์สุดน่ามหัศจรรย์ใจ 2013 บุรีรัมย์มีกาเมโรกอนซาเรสที่ทั้งยิงทั้งจ่ายจนได้ทริปเปิลแชมป์ฟุตบอลในประเทศเป็นครั้งแรกของสโมสรในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการยกตัวอย่างเป็นแค่บางช่วงบางคราวของในปีที่ทางชลบุรี FC นั้นมีความชาญฉลาดในการเอานักเตะต่างประเทศมาเล่นในประเทศไทยได้อย่างชาญฉลาดนั่นเอง และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ